ต่อกันที่ที่ปัตตานีกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ
เพราะว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เดือดร้อนหนักเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยนะคะ หลายอำเภอของจังหวัดปัตตานีกลายเป็นพื้นที่สีแดงแล้วค่ะ เพราะว่าทั้งที่เรารายงานไปน้ำฝนเอ่ยน้ำป่าเอ่ยที่หลากเข้าท่วมนะคะ โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ท้ายน้ำถูกน้ำท่วมเต็มทุกพื้นที่ อย่างที่บ้านปะกะฮารังที่อำเภอเมืองปัตตานีค่ะ มีบ้านเรือนอยู่มากกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือน เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะคะบางจุดน้ำท่วมประมาณสักเมตรครึ่ง บางจุด สอง เมตรแล้วค่ะ ทำให้บริเวณทางเข้าออกหมู่บ้าน ตอนนี้เขามีการเปรียบเทียบให้เห็นสภาพแบบนี้นะคะว่ากลายเป็นท่าเทียบเรือขนาดเล็ก เพื่อที่จะรอรับส่งคน แล้วก็นำเอาเสบียงไปส่งให้กับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ แต่แม้ว่าน้ำจะท่วมสูงขนาดนี้นะคะ แต่ชาวบ้านบางส่วนเขาบอกเขายังไม่ขออพยพออกไปได้ไหมอ่ะ
อืม ๆ
เขาขอรอดูสถานการณ์ต่ออีกสักระยะหนึ่ง แม้ว่าเนี่ยที่เราเห็นเมื่อกี้
ครับ
น้ำท่วมถึงเอว หรือบางที่ใกล้จะถึงคอแล้วค่ะ
อืม
นี่คิดว่าจะสูงขึ้นไหม
ตอนน้ำยะลามาแรงไง
คิดว่า นะเอาน้ำในหลักกำลังมาคิดว่าสูง
น่าจะน้ำป่าอะไรก็มาใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
น่าจะสูง
กังวลนะ
กังวลเลยกลัวกลัวมันคือตู้เย็นตั้งสูงอันนี้
ตอนนี้ อืม
เมื่อก่อนคือจะยกสามชั้นนี่คือยกขนาดนี้เลย
อ่า อืม
เตรียม
ถือว่ายังเอาอยู่ไหมครับปีนี้ยังยังยังไม่อพยพทีใช่ไหม
ยังยังยัง
อืม
ยังไม่แน่ใจเพิ่งสองวันเอง
เพิ่งสองวัน
นั่นเลย
อืม
เพิ่งสองวันนี้ขนาดนี้นี่
ปี
เนี่ยสองวันขนาดนี้แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเกินคำว่าเอาอยู่แล้วนะคะแต่ชาวบ้าน
อืม
ค่ะ
ก็บอกว่าคือด้วยความที่เขาเป็นห่วงบ้านแหละ
ครับ
นะคะ แล้วก็อาจจะด้วยยังมีความหวังว่าถ้าฝนมันหยุดตกเนี่ยสถานการณ์มันน่าจะดีขึ้นนะคะ มาดูที่อพยพกันออกมาบ้างแล้วค่ะ อย่างที่ชาวบ้านตำบลท่าสาบอำเภอเมืองยะลานะคะ คือระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็บอกว่าอยู่ในบ้านไม่ได้แล้วล่ะถ้าเกิดว่าตรงไหนที่เป็นบ้านสองชั้นก็ยังพอได้ขนของจากชั้นหนึ่งไปอยู่ชั้นสอง แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่เป็นบ้านชั้นเดียวบอกตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้ว ขออพยพออกจากพื้นที่ก่อน แล้วเขตพื้นที่เศรษฐกิจของเทศบาลนครยะลา ไล่มาตั้งแต่ถนนพิพิธภักดี โรงแรมยะลา รามา หน้าโรงเรียนยะลา บำรุงพดุงประชา แล้วก็ชุมชนซิโรรสแปด ตอนนี้น้ำเข้าท่วมเต็มพื้นที่แล้วเช่นเดียวกันนะคะ สูงประมาณ แปดสิบ เซนไปจนถึง หนึ่ง เมตร บางครอบครัวก็ต้องอพยพกันไปอยู่ที่สถานีรถไฟยะลาชั่วคราว เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดเดียวที่น้ำเนี่ยยังท่วมไม่ถึงด้านบน ต้องบอกแบบนี้นะคะ เพราะว่าข้างหน้าคือท่วมหมดแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ด้านบนเนี่ยยังท่วมไม่ถึง
อ๋อ ยังมีชั้นที่แห้งอยู่
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็จะมีผู้สูงอายุมีเด็กๆนะคะ
อืม ครับ
ที่อพยพกันไปอยู่ที่นั่น เจ้าหน้าที่ก็นำเอาอาหาร เอาน้ำดื่มไปแจกจ่ายกันให้นะคะ ซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายก้องสกุลจันทราชก็ลงพื้นที่ไปตรวจสถานการณ์ ฝากประชาสัมพันธ์ถึงชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะอพยพออกมานะ ทางด้านของเทศบาลนครยะลาเขาเตรียมศูนย์พักพิงเอาไว้ให้ ที่โรงเรียนเทศบาลสาม โรงเรียนเทศบาลสี่ โรงเรียนเทศบาลห้า ที เค Park นะคะ แล้วก็ที่อาคารศรีนิบง ซึ่งก็จะมีรถยกสูงเข้าไปช่วยเหลือในการที่จะอพยพออกมาด้วย มาดูสถานการณ์น้ำในแม่น้ำสามสายหลักที่ไหลผ่านจังหวัดนราธิวาสกันบ้างคุณผู้ชมสามสายหลักตอนนี้สองสายคือแม่น้ำบางนาราและแม่น้ำสายบุรีล้นตลิ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนแม่น้ำสุไหงโกลกนะคะยังต่ำกว่าตลิ่งประมาณหนึ่งเมตรค่ะพื้นที่ไหนที่มีน้ำท่วมสูงแน่นอนการเข้าออกลำบากก็จะมีนี่ค่ะพี่ๆทหารจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบเอ็ด สำนักงานภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำเอาเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์เข้าไปแจกจ่ายอาหารและน้ำดื่มให้นะคะแล้วก็รับคนที่ต้องการจะอพยพออกมาด้วยซึ่ง พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลลำพูอำเภอเมืองนราธิวาสหลายครอบครัวบอกว่าเขาไม่อพยพนะพี่เข้ามาช่วยส่งน้ำส่งข้าวให้หน่อยเพราะว่าเป็นห่วงทรัพย์สินแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยเจ้าหน้าที่ประเมินว่าถ้าหากฝนยังไม่หยุดตกเรื่องของการอพยพหลังจากนี้อาจจะทำได้ยากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากพิจารณาละค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุมีเด็กเล็กอย่างเงี้ยนะคะเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าฝนยังตกแบบนี้ณตอนนี้ยังเข้าไปถึงแต่เดี๋ยวหลังจากนี้การเข้าถึงจะยากแล้ว
อืม อืม ซึ่งเราย้อนกลับไปดูภาพที่เราให้ดูปริมาณฝน
อืม
ค่ะ
แผนที่ประเทศไทยตะเกียที่เราให้ดูนะฮะ
ที่ข้างล่างสิ
ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยวันนี้ยังเป็นสีแดง
อืม
ค่ะ
อยู่นะครับ เป็นจุดที่ยังคงมีฝนตกหนักมาก
ใช่ เข้าใจเหลือเกินนะคะ เรื่องของการห่วงเรื่องของสมบัติทรัพย์สินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยในบ้านนะคะ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกคือเราย้ำกันเสมอว่าคุณผู้ชมคะเราต้องเอาชีวิตไว้ก่อนนะคะเพราะว่าฝนตกครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาอย่างเช่นที่หาดใหญ่ที่เจอกันอยู่ณตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเรนบอมฝนตกหนักอย่างเดียว แต่ว่าณปีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้น คือปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าเรน เอ่อ stationary heavy rain คือฝนตกหนักและยังตกแช่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบอันเดิมยังออกไปไม่ได้
อืม อืม
อันใหม่ก็ไม่อยู่สักทีนะคะ
ครับ
คือย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้ที่มีเสียงสัมภาษณ์ของน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยมาบอกว่ามันเร็วมากเลยแค่ชั่วโมงเดียวแทบเอาไม่อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ ท่านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงไม่ได้อยากจะทำให้ตื่นตระหนกแต่อยากจะให้ตระหนักกันว่าถ้าหากว่ามันไม่ทันเนี่ยมันไม่ทันจริงๆช่วงนี้กำลังที่จะอพยพได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านออกมาได้ท่านพิจารณาเลยแล้วก็ออกมาได้ก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ